สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องสวนสวยในบ้านและไม้ฟอกอากาศอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์เทคนิคการเลี้ยงบอนนะครับ หลังจากที่ไปรับย่าน้องนโมมานะครับ ก็ ไปเจอนะฮะย่าเลี้ยงบอนค่อนข้างสวยเลยนะครับเขามีเทคนิควิธีการเลี้ยงยังไงทำให้บอนสวยงามได้ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
ไปกันเลย
สำหรับเทคนิควิธีการเลี้ยงบอนของย่านะครับนะเราเรามาเริ่มที่ดินปลูกเลยนะครับสำหรับดินปลูกนะครับย่าเขาจะใช้เป็นดินใบมะขามนะครับนะเป็นดินใบมะขามผสมกับดินถุงนะครับกับมะพร้าวสับนะครับ ซึ่งย่าบอกว่านะฮะ ต้นบอนเนี่ยจะชอบนะฮะดินที่มีความเปรี้ยวนิดนึงนะครับนะเราก็เขาจะใช้เป็นดินใบมะขามนะครับ ผสมกับดินปลูกนะครับ แล้วก็สำหรับการรดน้ำนะครับนะย่าจะใช้นะครับเป็นน้ำซาวข้าวนะครับ น้ำซาวข้าวทำการรดเขาทุกเช้านะครับ ทุกวันนะครับ ใช้น้ำซาวข้าวรดทุกวันนะครับนะก็เป็นวิธีการ เลี้ยงนะฮะต้นบอนสีนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็สวยงามมากนะครับสำหรับวิธีการเลี้ยงของย่านะครับ แล้วก็ในการเลี้ยงนะครับ ไม่ได้เลี้ยงในตู้อบนะครับ ทุกคนไม่ได้เลี้ยงในตู้อบนะครับ ก็อาจจะเลี้ยงไว้ใต้ต้นไม้นะครับ หรือว่าจะมีสแลนนะครับกันเขานะครับ ซึ่ง ย่าค่อนข้างเลี้ยงแบบปล่อยเป็นลักษณะธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ใส่ในตู้อบเลยนะครับนะแต่เน้นนะครับ เน้นดินที่ปลูกนะฮะจะเป็นดินผสมใบมะขามนะครับ แล้วก็รดน้ำจะใช้เป็นน้ำซาวข้าวนะครับรด
ครับ
ตลอดนะครับรดทุกครั้งนะครับ แล้วก็จะเป็น ใส่อาจจะเป็นผงชูรสนะฮะย่าบอกผงชูรสใส่ไปด้วย
บ๊ายบาย
หรือว่าเป็น เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ลงไปด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับวิธีการเลี้ยงต้นบอนสีของย่านะครับ ก็เอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งเลี้ยงแล้วได้ผลจริงนะครับ มาแชร์ให้ทุกคนได้ลองนำไปทำดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนก็นำเทคนิควิธีการเลี้ยงบอนสีนะครับ ของย่าน้องนโมมาแชร์ให้ทุกคนนะครับ หลักๆแล้วนะครับ เทคนิคที่ผมสังเกตเห็นก็คือย่าเขาจะใช้เป็นดินใบมะขามนะครับ ในการผสมดินปลูกนะครับ แล้วก็ น้ำซาวข้าวนะครับเขาจะลดทุกวันนะครับ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยทำข้าวกินเองนะครับ ก็จะเก็บน้ำซาวข้าวนะครับ มารดน้ำเขาทุกวันนะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เอามาแชร์ให้ทุกคนได้ลองนำไปทำดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกด
กดไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้
ติงติง สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
Oh, oh, no, no. Yeah. Cause I want to spend my time with you.